อ่ะโอเคนะครับหลายคนเรียกร้องกันมาบอกว่าบางคนยังไม่เคยเห็นตัวน้ำยาสระผมหรือแชมพูสระผมของไลโอแบบชัดๆเลยเดี๋ยวให้ดูเป็นแบบนี้นี่นะฮะนี่จะเ,เป็นแบบนี้เป็นสีเขียวแบบนี้เห็นไหมฮะนี่แหละครับเป็นธรรมชาติจริงๆนะฮะแล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เห็นไหมฮะคือเนี่ยลัะก็คือเราใช้ไปเนี่ยมันลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้จริงๆนะครับ แล้วก็ที่สําคัญนะฮะคือผมเนี่ยก็จะดูหนาขึ้นด้วยอ่าแล้วก็อีกอันนึงนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกันนะน,นี้เป็นครีมนวดก็จะเป็นเหมือนกันอ่านี่นะฮะก็จะเป็นฐานธรรมชาติเหมือนกันอันนี้จะเป็นสีขาวอย่างนี้เห็นไหมฮะอันนี้เป็นครีมนวดเพื่อบํารุงเส้นผมคือคืออยากให้เห็นนะเพราะบางคนอาจจะยังไม่เคยซื้อไปจะได้เห็นในประกอบการตัดสินใจของการใช้นะครับแล้วที่สําคัญนี่คือพระเอกเหมือนกันไรโอเฮอร์ชอนิกเห็นไหมฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นขึ้นมาจากเภษตรกรจริงๆนะครับก็มีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับเมื่อจะเป็นว่านหางจระเข้นะมีออนาแกนนะครับมีโสมมีทิทรีนะครับมีวิตามินต่างๆนานาอยู่ในนี้เวลาคุณอาจจะใช้คุณไม่จําเป็นต้องสระผมแล้วใช้นะฮะตรงไหนก็ได้นะครับไออย่างเงี้ยผมผมต้องพูดไปอ่ะนี่ยีๆอ่ะขยี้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 หน่อย หรือตูดบนบน,นี้คุณก็พ่นได้นะบนแล้ก็ขยี้ขยี้นะฮะเนี่ยขยี้ขยี้ขยี้นะครับคือใช้ไปสักพักหนึ่งแต่ว่าหมั่นใช้หน่อยนะผมเนี่ยก็จะขึ้นอย่างนี้ยาวแล้วย,ยาวมาแล้วอ่ะลองไปหาใช้กันดูนะครับเราก็ไม่อยากจะโฆษณาสรรพคุณมากมายเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบว่าโอเวอร์เคลมไม่ดี